สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงนี้มาพบกับครูหวานในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในชั่วโมงนี้ครูหวานยกตัวอย่างบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ บุคคลสำคัญคือในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ เราไปชมคลิปสนุกๆกันเลยค่ะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
โอ้ยอืมโอ้ยคือเสาไวแท้เนาะอ่าอย่างนี้ต้องออกไปตรวจพื้นที่สักหน่อยแล้ว
ตักเสียงน้อยออกเดินตีนเปล่าตีนเปลือยจะไปโรงเรียน ครูบอกให้ภาคเพียนโตขึ้นได้เป็นละเจ้าคนนายคน เรียนเอาเรียนเข้าไป คอควายอย่าได้สับสน ข้อคนต้อง
<laughs> ทำไมความอุดมสมบูรณ์ของสองแปลงนี่มันช่างต่างกันเหลือเกิน ไหนดูสิแม่ตาเตอก็ไม่ค่อยจะดีอะมองไม่ค่อยจะเห็น
เฮ้อ ข้าวมันขึ้นช้าเสียจริง เงินก็ไม่ค่อยมีใช้ ไหนจะต้องใช้หนี้เขาอีก อ้าว ใครมาอีกแล้วนั่นน่ะ อ้าว สำรวย จะไปไหนแล้วนั่น
กำลังจะเอาผักไปส่งที่ตลาดอะพี่
ไปอีกแล้ว เมื่อวานก็เพิ่งเอาไปส่ง
ก็พอดีปลูกหลายอย่างอะพี่
อ้าว ไม่ทำนาอย่างเดียวเหรอ
ครับผมทำเกษตรทฤษฎีใหม่อะพี่
ไปเอามาจากไหนอีกล่ะเนี่ย
ปะโถพี่ไปอยู่ไหนวะเนี่ยก็ทำตามที่ในหลวงท่านสอนไง
แล้วมันเป็นยังไงบ้างล่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งผักเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายให้พี่ฟังแล้วกันนะ เออ
บอกแล้วให้ใช้ไบโอดีเซล
อ้าวสำรวยกลับมาพอดีเลย
อ้าว กลับมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ดีอะพี่เออเมื่อกี้พี่ถามผมถึงเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย อืม ทฤษฎีใหม่เนี่ยนะพี่มันเป็นการจัดการด้านดินและน้ำอะให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะพี่
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องน้ำอะเมื่อถึงหน้าแล้งนะก็จะไม่ขาดแคลนน้ำมากเลยพี่เอาอย่างนี้นะพี่จ้นเดี๋ยวผมจะสอนพี่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่แต่พี่ต้องทำตามผมก่อนเลยนะขั้นแรกเลยอ๋อทีมงานขอไว้บอร์ดด้วย มันเป็นการพึ่งพาตัวเองแบบง่ายๆอ่ะพี่มันอย่างนี้พี่พี่จะต้องแบ่งที่ดินของพี่อะออกเป็นส่วนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะพี่ก็ขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้
อืม
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ก็ใช้ปลูกข้าวไป
อ่า
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ก็ใช้ปลูกผักแล้วก็ไม้ยืนต้น
อืม
และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะพี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของพี่นั่นแหละ
อืมอืมอืมอย่างนี้เราก็ใช้ที่ดินได้เต็มส่วนเลยอะสิ
ใช่แล้วพี่
อืมมันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
เออพี่จ้นพี่รู้หรือเปล่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะพี่
อืมอืมอืมข้าเราฟังอยู่
เนี่ยพี่ข้อดีของมันน่ะทำให้เราเนี่ยอยู่อย่างประหยัดอ่ะแบบพออยู่พอกินนะพี่หน้าแล้งเนี่ยนะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้เออแล้วบางทีเนี่ยถ้าฝนตกตามฤดูกาลเนี่ยก็ทำให้เรามีรายได้ได้มากเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออพี่แล้วข้อนี้สำคัญมากเลยในกรณีที่เกิดอุทกภัยนะพี่ทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเลย
โอ้โหมันดีขนาดนี้เชียวเหรอ
ใช่ก็มันดีจริงๆพี่โจ้นพี่ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมีประโยชน์มาก
อืม
ผมจะรอให้พี่ทำขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนที่สองให้พี่ฟัง
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะ
เอ้าพี่จ้นเป็นไงบ้างอะพี่
จะเป็นยังไงอะก็เป็นข้านี่แหละ
เอ้า เล่นผมซะแล้ว
โอ้ยล้อเล่งนะ ก็พออยู่พอกินแล้วสำรวยแล้ววันเนี้ยมีอะไรหรือเปล่า
มีสิพี่คือวันนี้ผมจะมาชวนพี่ทำขั้นตอนที่สองต่อไง
อ๋ออ๋ออ๋อไหนๆก็มาแล้วไปไปกินน้ำกินท่าซะก่อนกินน้ำอย่างเดียวดีกว่าอย่ากินท่าเลยมันแข็ง
พี่จ้นเงินปันผลสหกรณ์ออกแล้วนะ
อ้าวเหรอข้าลืมไปเลยเนี่ย
แม่มันน่าสนใจนะ ของดีๆแบบนี้มันต้องมีส่วนร่วมกันหน่อยแล้ว สวัสดีครับ ผมเป็นเทวดาปลอมตัวมาครับ <laughs> ผมล้อเล่นนะ พวกคุณไม่รู้หรอก คือ ผมจะมาชวนพวกคุณร่วมลงทุน ส่งผลผลิตออกนอกประเทศ พวกคุณสนใจไหมครับ ตกลงคุณสองคนว่าไง
โอ้ นี่มันทฤษฎีขั้นที่สามเลยนี่ มันเป็นการร่วมลงทุนเพื่อขยายธุรกิจเลยอะพี่
เออ ก็ดีแล้วสิ
โอเค
โอเค
สวยงามอยู่เสมอเรื่องเธอกับฉัน แม้จะไม่ได้พบกันนานเท่าไหร ฉันก็ยังเฝ้าฝันเฝ้ารอวันนี้ Yeah, yeah.